โครงการชลประทานบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบุรีรัมย์มาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายราเมศ พวงพรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นายพรสถิตทองศรี หัวหน้าฝ่ายช่างกล และหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ หนึ่งถึงแปด เข้าร่วมประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบุรีรัมย์มาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นประธานในการประชุมและมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมตามที่จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำกัดบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัดสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สหพันธ์กรีฑาแห่งเอเชียสหพันธ์กรีฑานานาชาติกำหนดดำเนินงานบุรีรัมย์มาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ในรูปแบบ Night Run หรือการวิ่งกลางคืน กับการปิดเมืองประดับไฟสว่างไสวบนเส้นทางมาราธอนระดับโลก ภายใต้มาตรฐานการแข่งขันในระดับเหรียญทอง ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปณห้องประชุมชั้นสอง สนามช้างอารีนา อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการชลประทานบุรีรัมย์ร่วมให้การต้อนรับพลอากาศเอกชลิต ภูผาสุของคมนตรี และประชุมการติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดบุรีรัมย์ และโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายราเมศ พวงพรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นายธีรศักดิ์ประหยัด ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ร่วมให้การต้อนรับพลอากาศเอกชลิต ภูผาสุของคมนตรี และประชุมการติดตามปฏิบัติการฝนหลวงของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์ และโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีพลอากาศเอกชลิต ภูผาสุของคมนตรีเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนายปิยะพิจนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวต้อนรับ ทั้งนี้นายธีรศักดิ์ประหยัดผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา พร้อมด้วยนายราเมศ พวงพรหมผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกับผู้แทนจากกรมอุตุนิยมวิทยากรมฝนหลวงและการบินการเกษตร จากนั้นพลอากาศเอกชลิต ภูผาสุของคมนตรีกล่าวให้โอวาทและมอบแนวทางในการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการชลประทานบุรีรัมย์ร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ดำเนินการปลูกปอเทืองแบบหว่านพร้อมลงปุ๋ยไถกลบเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายราเมศ พวงพรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ มอบหมายให้นายพรสถิตทองศรี หัวหน้าฝ่ายช่างกล พร้อมด้วยนางสาวกิติยพร ชื่นศรี นักการจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ลงพื้นที่ดำเนินการปลูกปอเทืองแบบหว่านพร้อมลงปุ๋ยไถกลบ โดยมีนายสรรเสริญเจริญสิริ ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเตรียมสถานที่ต้อนรับนักวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นจุดเช็คอินของคนบุรีรัมย์ต้อนรับลมหนาวกับดอกปอเทืองที่มีทิวทัศน์ที่งดงามของธรรมชาติ ทำให้เป็นอีกสถานที่ผู้คนนิยมไปถ่ายภาพมากที่สุด และถูกเลือกให้เป็นภาพพื้นหลังของการถ่ายภาพที่สวยงาม ณ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการชลประทานบุรีรัมย์ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาที่บังคับการ ซี พี เอ็กซ์ การบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการระดับจังหวัด เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายราเมศ พวงพรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ มอบหมายให้นายนาวินเปียนขุนทศ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สาม พร้อมด้วยนายวชิรวุฒิเปานาเลียง หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สี่ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจะทำแผนการแก้ไขปัญหาที่บังคับการ ซี พี เอ็กซ์ การบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการระดับจังหวัด โดยมีพันตำรวจเอกเจษฎาแพ่งศรีสาร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการประชุม เพื่อให้การดำเนินการแผนปฏิบัติการ ซี พี เอ็กซ์ การบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการระดับจังหวัด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ณ ศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดบุรีรัมย์ ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์